น้องโดน
น้องโดนแย่งพยาบาลต่อหน้าต่อตาเฉย
มาเมื่อกี้มันผมยังไม่ได้เก็บปืนยังไม่ได้ตั้งอะไรยังไม่ทำกระสุนเลย
จริง
มันออกมาแล้วไง
ใครไปกดสตาร์ทอย่าบอกนะไอ้โดนเวนนั่นอีก
น่าจะไอโดนนั่นแหละ
กูยังหาลังกระสุนไม่เจอเลยมึงจะรีบกดไปไหน เพิ่งเก็บไอ้อะไรนะไฟฟ้าได้อันเดียวกำลังวางเสร็จปุ๊บเอาแม่งเริ่มเวฟเฉย
Jeremy, we're just inside the northern gate.
เจเรมี่
เทผักเนอะ
เอ๊ะตูดแดง
I've got eyes on the tanker.
แม่สาวตูดแดง
โอเคกดเรียบร้อย ไป
Get this out!
โอ้ยทำไมมึงวิ่งกันไปกันไวยังวะ เห็นนะ
อ้าว ไปยิงโดนบอทเฉย
I always wanted a moat.
That's it. Now get to the top of the wall.
Head count before we move out.
ช่างหัวบอทละเดี๋ยวมันก็วาร์ปมา
เอ้าเมื่อกี้ sniper นู้นไม่มีใครเก็บอ่ะ
ไม่มีไม่มีรีมีกลแล้วไง
ผมไม่ได้เดินไปถึงตรงนู้นเนี่ย
อ๋อมันให้เวลาแค่ยี่สิบวิ
High voltage grid in place. Someone grab this defense kit!
เอาสไนมายิงมันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเป็น machine gun
Your friends at Niolon have eyes on the swarm. Any second now.
I know nobody cares, but that's a gorgeous
แน่ ตีไวจริงมีเลื่อยตรงเนี้ย
เอ้ยเฮาอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ตั้งไกลใครก็ได้ยิงที
There they are! From behind the building!
ตัวอะไรมาวะเนี่ย บูบูมาบูมาระวังทางขวา เออช็อตไปมึง
We stop the bull!
ไอ้นู้นล้มอยู่ข้างบนหัว
ตัวอะไรวะไอ้ทมถุย
They're fucking climbing!
มึงอึดนักใช่ไหมฮะ
Put down that screamer!
โอ้ไม่ไหวแล้วช่วย เอ็น พี ซี ไม่ได้แล้ว
They're getting up here! Gas back down.
ระเบิด ระเบิดอยู่ตรงไหนจ๊ะ
กูไม่อยู่แล้วทางขวาป้อมกระสุนก็ไม่มี เติมกระสุนก่อน ดูแลตัวเองนะ เอ็น พี ซี
I can use this.
เลื่อยออฟตรงนี้
อืม
โอเคกดดีกดละ
Trigger the charge! We should have combustion.
จบ
You managed to make burning Zeke boring.
บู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 สองตัวจ้า
We'll check it out.
เอ้าบอทมึงมาทำไมเนี่ย
ขาแดง
โอ้ย โดนยิงว่ะโดนยิงว่ะ
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 ใจเย็น
เม็ดเหลืออันเดียว
I was born for this.
ไปฮิวเนี่ยไปฮิวก่อนก็ได้ออฟ
เนี่ย
เฮ้ยตันทางตันโอ้โห เวน
เดี๋ยวรี่
กูนึกว่ากระโดดข้ามโซ่ได้
เม็ดหมดแล้วนะ
อ่าอ่าโอเคไม่เป็นไร แหม
ต้องเข้าประตูเนี่ยเบ
เนี่ยก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยรีบมารอแล้วเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
We don't have time for this! Regroup!
ช่วยผลัก เยอะชิบหาย ใครจำทางได้บอกเลยนะ
มันต้องกดสวิตช์ตรงนี้ก่อนเว้ยเบ
อืม
เนี่ย เอายังกดไม่
กดเลยกดเลยเลยเด็บก่อนเด็บก่อน
กดไม่ เฮ้ยทำไมกดไม่ได้วะเบ
Someone help me!
มันกดไม่ได้วะ
ไม่มันบอกให้เข้าไป
โอ้โห
อันนี้เลยอะ
โอ้โห ล้างตาล้างตายิงหน่อยยิงหน่อย
Somebody help them up!
แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้หือ โอ้ เวน
อ่ะผมเด็บคนเดียวปืนมันยิงไม่ตาย ปืนมันเบา
มันบอกว่าให้รีบไปลงไอ้ที่
Need to reload.
ชั้นใต้ดินได้เลย ท่อระบายน้ำ
Someone help me!
โอ้ปืนอะไรก็ไม่รู้
This is worth seeing.
เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้อีกเลื่อยก็ไม่มีด้วย
Thin out their numbers.
รีบมี heavy อยู่อยู่ช่วย heavy เคลียร์
They're still coming in. We need you to check the sewer tunnels.
ตรงตรงนู้นมีเม้นต์อ่ะข้างใน
โอเค ไปลงได้ไหมโอเคลงได้ละ นี่จุด respawn เนี่ยโอเคมาละ
Jeremy, the bridge is in the sewer. Clear this area and we'll move forward.
หนุนหนุนมันวิ่งมาแล้วเนี่ย
เลื่อยอีกอันหนึ่ง
พยาบาลนี่เบ๊ะ
Someone help me!
ทางซ้ายไม่มีไม่ลงมา
Keep climbing! Hit the base!
นี่กูปืนไทยหนึ่งอยู่นะเนี่ย
This is worth seeing.
Execute every last one of them!
ขอบเปล่าโอ้ อุ้ยอุ้ยโอ้โหอะไรวะมาจากไหนข้างหลังเข้าระวังข้างหลัง
ปีนปีน
Area secure. Moving to find the breach.
ถ้าจะไม่ผิดต่อไปก็คือ
Nice work, team.
ข้างหน้าข้างหน้า
Dim shot.
ต้องไปหาระเบิดปิดช่อง
Bull is dead. Reloading.
ไม่มีปืนกลเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ฮิว ลี่
Time to make a mess.
คาริม ชื่อเท่ดีไหมพี่พี่แก คาริม
คล้ายๆใน
บอท
อะไรนะ ใจยิงไรอ่ะ ใช่ไหม ไอ้
We've located the sewer breach.
น้องบะน้อง ชาย
Power is out in those tunnels. It'll be dark down there.
อ้าว respawn ตรงนี้
Grab that flashlight.
See this.
ขอปืน auto อะไรกูสักกระบอกหน่อยสิ
I got the flashlight. Keep moving.
โอ้ย เอาวะ
แม่งไปเดินสารมารอ
ไปทางซ้ายด้วยวะ
มารอฝั่งนี้แม่งไปทางนู้นเหนือ
โคตรเกลียดเลยลงอะไรนะ
Not bad.
อ๋ออันนี้อันนี้ง่ายหน่อยนี่ใช่ไหม มันไม่ได้ไปลงที่สุสานอะ
Keep fighting. Lurker.
I knew you wouldn't miss me.
Somewhere.
I can't see a thing. So if you get in front of me, you might get shot.
ตามแสง ออฟไป
Stay calm. Your eyes will adjust.
จะบ้าตาย
ในห้องเนี้ย
นั่นนั่นแห่แห่แห่
One less lurker.
About time. Thanks.
ค่อยวนมาไหม
ยังไงก็ต้องตามแสง
We need those explosives.
ไปห้องซ้ายก่อนไหม
ฉุกเฉินมา เข้ามุมเลยนะออฟ
Flashlight, please.
ช่วย โอ้ยหืม
โอ้
มึง มึงใช้ดาบปุ๊บ
หลังมาหลังมา
Stop shooting me!
โอ้ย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 มองไม่เห็น
Is anyone gonna help them?
อะไรตบกูวะ แม่งซอมบี้นอนตบ ป้าเบย์อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างอยู่ในเงามืด แฝงตัวอยู่
เห็นแต่หัวขาวๆ ไม่แล้วมันมันจะบอกตำแหน่งระเบิดให้เราไหมเนี่ย มง
ต้องหาเองนะ
ไม่มงไม่มาร์กอะไรให้กูสักหน่อย
นั่นไงเหมือนเจอแล้วอันนึง
Marine!
I've got explosives!
ได้แล้วหนึ่งอัน
ห้องฝั่งนู้นเลย
โอ้มืดชิบ
มีปืน มีปืนมีปืน
There's got to be something.
พยาบาล พยาบาล
Who needs this medkit?
โอ้ย Assault Rifle
เอ เค
I can use this.
ขอบคุณครับ
Don't you give up.
เอ เคใช่ไหมเมื่อกี้
I won't forget this.
อืม Assault Rifle
ดีดี เรา
This is worth seeing.
มืด เดี๋ยวไปทางไหนวะ เดี๋ยว
ทางนี้ทางนี้
อ๋อ โอเค
Hey, Eloise!
อันนั้นทางขวาเฮ้
We need those explosives!
โอ้มืดสัตว์ ขอกล้องอินฟราเรดอย่างเอาลาดได้ไหม นั่นนั่นนั่น
ดูยิงโดนหัวไปสองนัดแม่งยังไม่ตาย
โอ้โอ้นี่ เอ้าทำไมกูเดินไม่ได้ เอ้า กูเดินตกหลุม
มีนะก่อนนะไม่มีนะ
มันไดไม่รู้อ่ะผมถืออยู่มันมองไม่เห็น
Grab the explosives!
เดี๋ยว
แต่ตอนนี้มืดตื้อเลย
เห็นแสงไม่เจอ
Jeremy, why the hell did you put the
ป้าเบย์อยู่ไหน เออ มาละ
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
explosives down here?
มีแห่ๆอยู่
อ่ะ ได้แล้วสองอัน ไปวิ่งเลย วิ่งเลย วิ่งเลย
เพนกันตาลาบ
โอ้โห
โอ้
Lurker nullified.
เต็มหน้ากูเลย
มันรีจาก
เหมือนรอกระโดด
มันรีจากตรงนู้นมาเดี๋ยว
โอ้
เออใครเอ้ย
เดี๋ยวนี้มึงวาร์ปมาเหรอ
ยังมีอีกนี่ข้างบน
เอา เอาอีกแล้วเอาอีก
Good riddance, creep.
แล้วกูเป็นแท้งอีกแล้ว
ด่านลอยนะฮะเมื่อกี้
สองตัวเลยอะ
มาแล้วโดดมาแล้วโดดมาอีกแล้ว
ไม่เป็น วางเลยวางเลย
หลัง
กันให้วางเลย
เม้นเม้นหยิบไปเลย ตรงเนี้ย
Explosive set. Look at this.
เอาเลย
Explosive set in the tunnel.
Okay, move to the detonator, find cover, and
ไปถอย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 ไม่งั้นโดนระเบิดตายเพราะกูเคยโดนมาแล้ว
Say that work.
Work together.
ต่อเล่นครั้งแรก
It's our
ใครทำรี่ครับใครทำรี่แบบนั้นนะ
รีทำตัวเองเล่นคนเดียวแต่นานละจำได้แค่นี้แหละ
เม้น
You should see this.
พยาบาลแน่นอน
อยู่เลย ครับ
Keep fighting.
ขอให้ ไม่หายนั่นแหละ
I knew you wouldn't leave me.
ไปให้ออฟ
ออฟเดี๋ยว พันแผลแม่ตูด แดง
Not make a big. Everyone silent.
คาริมเสียใจด้วยนะพยาบาลหมด
ไม่มีใครเข้ามาจริงดิ
Marine!
มารีนอ่ะ
เอ้า
อ๋อ
เดี๋ยวแล้วมึงเป็นอะไรจู่ๆก็ล้มฮะ
It's not as bad as it looks.
มีสปอนนี่ผมรีรีทันไหมตรงนี้
ไม่รู้อะ
We gotta close the gate! They're coming in! Hey, Eloise!
ระเบิดระเบิดระเบิดมาระเบิดมา
Jeremy, we've got a fuel trench in the inner yard.
แดดสองหน้าว่ะเบ้
อืมเป็นสัญญาณวันใหม่
โอเคล้มละล้มละระเบิดล้มละ
Shot, asshole!
โอ้ยอย่าอย่าฝังปืนระเบิด
Cover me! I'm reloading!
อันนี้ต้องมาอันนี้พี่เหรอเข้ากรงตรงนี้พี่เหรอมามาเข้ากรงมา
อ่าต้องไปเปิดอะไรนั้นก่อน
They're still coming in!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเยอะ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 อ๋อต้อง close the gate ก่อน
ใช่
ลืมหมดแล้ว
They've overrun the outer wall. We need you on the upper bastion.
โอเคปิดแล้วก็มาที่
Come on, help me!
ไหนละออฟโอ้ตกใจ Infector
I knew you wouldn't leave me. Ready to move. Who's on point? This is worth seeing.
แต่ตัวนั้นปีนมาสมถุย
กีมาร์กอะไรได้วะ
Hey!
อ๋อ นี่ไงฮอตโบ
Dig in as deep as you can. There's nowhere else to run.
Has Fort New Orleans confirmed that the missiles are ready?
มี เอ็ ม โฟร์อยู่มี เอ็มโฟร์
We don't know. Our comms went down.
นี่อะ เอ็มโฟร์ไม่เอาอะ
We won't be able to tell them when to fire.
We'll figure something out.
เอาเลย
We're working on it.
Not bad.
The mortar is ready.
Anyone else enjoying this?
Decal good to go.
เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งหลังเอง
ทางซ้ายเดี๋ยวมันต้องกดสวิตช์ด้วยใช่ไหม
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
I've got a defense kit. Steady hands, come on! Targeting parameters confirmed.
อ๋ออยู่ไหนวะ
They're getting up here!
เฮ้ย ไม่ มึงอย่าทำลาย เอ็น พี ซี กู
Food neutralized!
เรียบร้อย เอาหืม
There's too many of them! I'm out of zone! We got the infector!
รี่ข้างๆขึ้นขึ้นขึ้นข้างๆขึ้น
นะ ข้างๆขึ้น
Jeremy, there are too many! I mean...
โอเค กดละ เรียบร้อย
Ignition! It won't hold them for long!
จำได้ว่ามีลูกซองอยู่นี่ โอเค โอเค ซ้ายเคลียร์
โอ้ยไอสัตว์เอ้ย ยิงโดนตัวเอง
Not good!
โอ้ย
They're fucking climbing! Hit red!
มาไหมจ้าบูบูบูมาไหมจ้าบู
We stopped the move! Grenade throwing it! We need missile cover, or we won't make it!
อุ๊ยอุ๊ยเจอ flare gun แล้วยังอ่ะ
อืม
I was born.
แค่รอกดปุ่มไม่ใช่เหรอตรงนี้
เนี่ย flare gun อ่ะ เอา flare gun ยิงขึ้นฟ้า
อ๋อเอาเลยเอาเลย
อยู่ไหนอ่ะ
They're climbing!
ไหนอะไม่ เห็นมีนี่ไงมาแล้ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว พระเอกไปยัง
เอาเลย
Fire the flare!
อันเดียวไม่ได้แม่งยิง
Burn magnesium!
<laughs> ยิงเดียว
Yes! Yes!
อืม
What has the pump and join?
อ่ะกูเหลือ เผื่อมึงด้วยอ่ะ เฮ้ย flare gun infinity แล้ว
Fucking weird, man.
อ๋อไม่ใช่ยี่สิบกว่านัด ระวังซอมบี้ขึ้นมาอยู่
As long as this place doesn't collapse. Is everybody okay?
โอ้โห โคตรพระเอก
Yeah, I think so.
หลังจากที่ตายมาไอ้ฉากตะกี้
So, theoretically, if I'd been having a bottle of wine,
เฮ้ยตอนนี้ผมไม่ได้ยิน headshot เลยนะ เบ
I'd say now would be the time
เฮ้ย
หืม
to drink it.
Absolutely.
In the machine room,
headshot ไม่ค่อยได้ยิงเลยใช้ปืนระเบิดอยู่อะ
hypothetically, just
สงสัย
ฮ่าจบ
leave your
จะโดน
โปรเจกต์
shoes outside.
แซงตอนนี้
I'm burning mine.
เดี๋ยวก็รู้ ไหนดูสกอร์สิ
โดนมาว่าเบแซงแน่
เฮ้ยว่าเบย์ก็ไม่ค่อยได้ยิงหันแต่ยิงสเต็มเนี่ยไอ้สติม
ๆผมใช้ปืนปุ้ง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 อยู่เนี่ย
ตายละออก สเต็มนี่
ออก
เล่นกันมันต้องยิงหัวอันดับหนึ่งสิวะ
ไอ้
Special Slayer โอ้โห ฆ่าไปสิบเอ็ดตัว
โรลี่ผู้มดไอเทมฟาว
อ้าวออฟไหนบอกไม่ได้ยิงหัว
เอาก็ผมใช้ปืนระเบิดอยู่
Headhunter เจ็ดเก้าตัวเลยนะ เดี๋ยว
อืม
คาริม Survivor ผู้มีชีวิตรอดมากที่สุด ทำไมบอทมันเก่งขนาดนั้นวะ คือไม่โดนโจมตีเลย
เยสครบแล้ว
โอเค จบละ บ๊ายบาย